มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วน ศาลออกหมายจับผู้บริหารมังกรฟ้า จากกรณีที่หัวหน้าชุดเฉพาะกิจปราบปรามการจำหน่ายสลากออนไลน์เกินราคา ได้ยื่นคำร้องต่อศาลอาญา เพื่อให้พิจารณาปิดเว็บไซต์มังกรฟ้า จำหน่ายลอตเตอรี่ออนไลน์ หลังพบพฤติกรรมจำหน่ายสลากเกินราคา และนำข้อความอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งศาลได้นัดไต่สวนทั้งฝ่ายตำรวจและผู้บริหารบริษัทมังกรฟ้า ในวันพฤหัสบดีที่ 7 เมษายน ที่จะถึงนี้ โดยคาดว่าภายในสัปดาห์นี้จะมีการดำเนินการออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้อง ขณะที่การปิดเว็บไซต์ต้องดำเนินการต่อให้แล้วเสร็จ ล่าสุดนะคะ เช้านี้ 6 เมษายน 65 เพจสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าว ได้โพสต์ข้อความแจ้งว่าแรมโบ้ เสกสกล อัตถาวงศ์แจ้งว่าศาลออกหมายจับผู้บริหารมังกรฟ้า ตำรวจกำลังนำตัวมาสอบปากคำที่สภ.ชัยพฤกษ์ในขณะนี้ค่ะ เดิมผู้บริหารมังกรฟ้านัดสื่อแถลงข่าววันนี้นะคะ ขณะที่มีรายงานว่าตำรวจเข้าควบคุมตัวแทมเจ้าของมังกรฟ้า ข้อหาฉ้อโกงประชาชน และนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นำตัวไปสอบสวนสภ.ชัยพฤกษ์ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ